ก็ได้นะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นสีแบบรุ้ง
กินข้าวยังกับอะไรกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไข่เจียวมาแล้วค่ะ
กินข้าวไข่เจียว
เราก็จะได้เป็นสีเรนโบว์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ สีนี้สวยอ่ะสีนี้สวย
เล่นเกมอย่างเดียวเลยโน่นเกม
แล้วก็กดสีเขียวเราก็จะกดเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเวลา นี่ อุ้ย
ดูที่นะดังนี่
ทำไมมาทำงานจังเนี่ย ดูสิมันทำนานมากเลย อ๋อ รอแป๊บ โอ้ยมาเดี๋ยวอะไรก่อน
เกมนอนอีกแล้วเกมนอนละเกมนอนอีกแล้ว
ฉัน มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่ง
โอ้ยคิดเลขเหมือนนอนหรือเปล่าเนี่ย เล่นเกมนอน
สายสถานดูเด้ดูเด้ นี่เราก็กดคันเร่งนะ
มีคันเร่งอีก
นี่
โอ้ยิ่งกว่ารถอีก
โอ้ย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 มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
แล้วปิดจมูกหรือปิดปากเนี่ยโอ้ ทำไมปิดจมูก เอา
ถ้าตัวไหนมาชนเราก็คือว่าเรากินมันได้เลยนะ เพราะว่าในตัวของมันนะมันจะมีอาหาร เพิ่มมาเยอะมาก
ขี้กระเดียนเลยนะ เหรอ <laughs> ไม่ใช่งูนะขี้กระเดือน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ นอนไปโรงพยาบาล1 วัน
โอ้โห
ผ่านไป เอ้ยช่วยด้วยค่ะ หมอหน้าโง่เอ้ย ไม่ช่วยลูกฉันเลย ใช่ครับ ไม่มีใครช่วยลูกผมเลย
แล้วมาถึงนี่กี่โมง
ก็
ออกมาจากบ้าน
ตอน หนูนอนตื่นนานมาก
นอนตื่นสายดี
แต่ว่าแม่จะไปฉีดยาด้วย
ใช่ไหม ฉีดอะไรนะ
ฉีดยา
ฉีดยาอะไร
ฉีดวัคซี
วัคซีนอะไรหรอก
นซีโนแวคหรืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อะไรนะเขาเรียกอะไรวัคซีนอะไรนะบอกหน่อยสิคือวัคซีนอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อวานนี้ค่ะ
แก้อะไร ฉีดวัคซีนแก้อะไร
พ่อใจดูดิแล้วพอเรากดคันเร่งแล้วมันดูดิมันก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า มันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยดูดิโอ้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 เกือบชนพี่เขา อุ้ยเยอะมากเลยโอ้โหไอ้นี่มันเกือบ โอ้โหไม่เหลือให้ฉันเลยอีโง่นี่ อ่ะเอาต่อไปโอ้โหเราได้ ซับศูนย์คันเร่งมาอีกแล้วโห คันเร่งเพราะว่ามันไม่ได้กินน้ำไงอุ้ยเหรียญได้เหรียญทองมาหูกระปุกออมสินโห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงกินไปหมดเลยไอ้โง่นี่ อือเหี้ย ได้แล้ว
ตายจ้อย ตายจ้อยบ่มีคา
จริงๆแล้วเราก็จะมีเกมเยอะแบบนี้เลยประมาณนี้
เกมเยอะนะ มีแต่เกมหนังสือไม่เห็นมีเลย เต็มเลย
จริงๆแล้วหนูอ่ะ โหลด เกม เรียนออนไลน์มาใช่ไหมแล้วมันเข้าไม่เป็นอ่ะทีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันยากมากเลยวิธีสำหรับ แต่วันนี้หนูก็จะมาโชว์ให้ดูนะเกมนี้นะ
เรียน เรียนเรียนออนไลน์ เรียนอะไรนะเรียนออนไลน์
เราโหลดมาแล้วมัน เข้าไม่เป็น
อืม ทำไมเข้าไม่เป็น
นี่ทุกคนเห็นเกมนี้ไหมอันนี้เกมเก่าของน้องเค้กนะคะ
เล่นแต่ เกมแต่การ์ตูน
ตัวการ์ตูนแบบนี้นะอุ้ยทำไมเข้าไม่ได้เอ้าไปอันนี้ไงเป็นชุดแบบ
การ์ตูนอีกแล้ว
อ่ะ ชุดเด็กมากเลย
ถ้าป๋ายังไม่กินข้าวนะลูก ไปกินมาม่าก่อนเนาะ
โอ้ยชุดเด็กมาก เดี๋ยวตายกันพอดี อุ้ยนี่ไง ในเกมเนี้ยชุดผู้ชายมันอัปเดตมาใหม่ด้วย ดิ เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ หมดเลยดูสิ
ดูแล้ว เล่นไม่เป็น
แต่หนูเล่นเป็น
เล่นไปแต่เหียนแหละ
แต่ว่าถ้าเราจะเลือกเสื้อผ้าก่อนเราก็เลือกเลย แต่จริงๆแล้วหนูเคยแบบทำละครสั้น FC เรื่องมีลูกมีสองคนมีลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงต้องอยู่กับแม่ลูกผู้ชายต้องอยู่กับพ่อโห แยกห้องนอนเลยทีนี้ ไปแม่ครับเห็นผมไหมเนี่ยฮะ ไม่เห็นแต่ลูกแม่กำลังทำกับข้าวอยู่อามีสดเหรอแม่ไม่ใช่จ้ะไอ้ลูกหัวสับหัวแม่นี่แล้วก็ตีหัวตายดิผัก หนูจะตั้งจริงๆแล้วแม่ตั้งชื่อในเกมตุ๊กตาตัวนี้ว่าอะไร แต่จริงๆแล้วเราจะเปลี่ยนชื่อแต่หนูเปลี่ยนไม่ได้ พ่อเห็นในกระดาษสีอะไรนะที่มันอยู่ข้างบนเนี้ย
ที่ไหน
ไอ้ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อมันได้ ไม่ใช่เราบอกว่าอีโง่
ยุงเยอะนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยววันนั้นยุงเยอะ
นั่งอยู่
ไปนั่งที่ไหนอ่ะ
ก็รู้เองนะ
ไปนั่งไหน
เดี๋ยวก็รู้นะ อ้าวไม่เจอ